เป็นไข้เลยผมถ้าผมลงตรงไม่ค่อยดีเดี๋ยวจบจากที่ผมไปนอนแล้วนะพักดีกว่า
ตอนแรกผมก็คิดอย่างนั้นแหละแต่ผมว่าผมหิวข้าว
กินข้าวก่อน
มีส่วนนะบางบางที
ไม่ไงวันเนี้ยคือคือผมมาต้มเบียร์กินไงผมเลยอยู่หน้าไฟตอนเย็น มันร้อน
อะไรนะต้มเบียร์
ใช่ใช่ผมเฮ้ยงานอดิเรกผมผมชอบเอาต้มเบียร์ผมชอบเบียร์มาต้ม
ฮะ กินได้เหรอ
กินได้เดี๋ยวรอหมักอีกสิบสี่วันอีกไอยอีก สิบสี่วันก็ได้กินละ
หมายถึงคราฟเบียร์เองนะฮะ
ใช่ครับ เออคุณปั๊บคุณปั๊บได้ปลูกไผ่หลอนไหมผมเพิ่งสั่งไผ่หลอนมาว่าจะมามาลงดินหน่อย
ไม่ได้ปลูกผมปลูกแต่กล้วยไม้
เห็นไผ่หลอนมันน่าลงเลยนะผมว่า จะไปซื้อมาลง
ฮะ โหไม่น่ามาเลย
โอ้ยมาหมังหลังมาหมังหลัง
โอเคผมจัดการให้
มันมันวิ่งเข้ามาเจอหนามครับผมตั้งหนามไว้
ผมได้ หันหลังเออข้างบนข้างบนเอาห่วง
ข้างบนระวัง
กลางมีพี่เปา
เห็นข้างหน้าไหมต้องรีบมันก่อนที่มันจะถมมา
มันมาแล้วครับ
โดนโถมแล้ว
ไปครับไปไปผ่าแน่ครับ
นี่คือการแหกด่านนะครับผม
เฮ้ยคุณจะมาแทงอะไรกันโดนจนได้นี่
แม่คุณหลบผมก็ไปได้ไม่ไกลหรอกแม่
เละเลย ลุงนี้ผมเอาหน้าไม้หน้าไม้กันราบมาดีกว่าไอ้อะไรนะที่มันตั้งโล่กันทหารราบได้อะ
นั่นน่ะ
กันได้ทั้งราบกันได้ทั้งม้าไงคนหนึ่งปักไม้คน หนึ่งไปนะตั้งโล่กันราบ
โอ้ย หน่อยเดียว
โดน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 
เท้าตรงกลางตรงกลางตรงบีตรงบีน่ะนะนั่นแหละตรงนั้นแหละเท้าไปดิ หนึ่ง อย่าแทงลมสิ
โอ้ล่วงล่วง
อาเฉาตกมาแล้ว
เท้าหลัง
ไปรอดไปรอดตกม้าเนี่ย
แพ้แต้ม ไปแล้วครับคุณปั๊บไปแล้ว เอาคนอื่นมาแทนผมเลย